สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD ครับ Continental GT 650 รถคันนี้จดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์วิ่งมาเพียง 15,000 กิโลเมตรครับ เป็นรถใช้มือเดียว สภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงแล้วมาของแต่งด้วยนะ จะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมมันเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ 15,332.3 กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเดินไมล์สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วนฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวย ไม่มีรอยคันนี้ได้ตุ๊กตาแฮนด์แต่งมานะครับ แล้วก็แฮนด์คันนี้ยังคงเป็นแฮนด์เดิมนะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆเนี่ยไม่มีเลือนลางนะครับปลอกแฮนด์แต่งครับลาย diamond cut กระจกมองข้างแต่งทรงกลมนะฮะมือคลัตช์นะครับมือเบรกยังคงเป็นของเดิมนะฮะไม่คดไม่งอครับเมื่อกี้ลืมบอกไปแฮนด์เป็นแฮนด์แต่งนะเป็นแฮนด์อ้วนนะครับ ระบบน้ำมันเบรกครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนครับประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆเนี่ยไม่มีเลือนลางเลยนะครับมาครับ <coughs> ชุดสีถังเดิมสวยครับฝาถังสวยครับไม่มีคราบสนิมตัวถังเนี่ยต้องบอกว่ามีเพียงรอยขนแมวครับไม่มีบุบวรักยิ้มนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนเนี่ยยังคงเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับมาครับด้านหน้าครับถ้วยไม้เดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวนะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยครับสวยใสเหมือนใหม่ไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งนะครับเป็นแบบ LED นะฮะมาครับ <coughs> บังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันยางหน้าเดิมครับจาก Pirelli Phantom นะฮะสภาพอยู่ที่ประมาณ 80% ครับขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับที่ลวดสวยครับไม่มีคราบสนิมแต่เป็นคราบดำแค่นั้นเองนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์นะครับคันนี้มาพร้อมกับการ์ดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการ์ดออยแต่งนะครับมาดูหน้าเครื่องกันหน่อยนี่ครับแห้งใสเหมือนใหม่ครับคอท่อสวยไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคลิปเครื่องสวย สีไม่มีผุพองครับแข้งเครื่องเดิมแลกเกอร์เดิมครับเงาสวยเหมือนใหม่ครับพักเท้าด้านขวายางเต็มนะฮะขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งครับเป็นงาน Made in Thailand ครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน รอบเดินเบานิ่งครับอัตราเร่ง นี่ครับลั่นๆครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดครับสวิงอาร์มด้านขวา flicker warning อยู่ครบครับไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับเป็นสีเดิมที่ลวดสวยครับมีเพียงคราบดำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์จากรีแพนทอมครับ คันนี้ครับได้ไฟท้ายแต่งครับเป็นแบบ LED แล้วก็ท้ายสั้นแต่งนะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไร้ริ้วรอยเลยครับและตัวท่อฝั่งซ้ายครับดูนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ครับ พักเท้าด้านซ้ายยางเต็มฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอแข็งเครื่องฝั่งซ้าย แลกเกอร์เดิมครับไม่มีเก็บงานหรือปัดเงานะครับฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมนะฮะแข็งคีบเครื่องสวยครับด้านล่างสวยครับสีไม่มีผุพองนะครับแล้วก็คอท่อด้านหน้าครับฝั่งซ้ายไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับแห้งใสเหมือนใหม่ครับตามสไตล์ธันเดอร์ไบค์นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินและล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะเอาละครับคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง 48,000 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับรถเล็กทุกรุ่นด้วยนะฮะถ้าคุณมองหา Continental GT 650 บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ครับสภาพสวยเหมือนใหม่รถใช้มือเดียวแล้วเจอกันครับธันเดอร์ไบค์นนทบุรีสวัสดีครับ